ที่คนนี้ขอมานะคะ เป็นคนนี้ค่ะ เราจะทำตามให้หมดเลยนะคะ ไม่สบาย <coughs> แมวแมวแมว นี่แมว นี่ไงแมว นี่แมวนะคะ อันต่อไปเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ สตรอเบอรี่ไหนอะ นี่สตรอเบอรี่ อันที่สองเป็นข้าวปั้น ข้าวปั้น นี่ค่ะข้าวปั้น อันต่อไปเป็นดาโง ดาโง อันต่อไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกอมเหรอ อันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ